สวัสดีครับ วันนี้มาติดป้ายนะครับ ปล่อยเช่าที่ดินนะครับ แปลงนี้ สี่ร้อยห้าสิบสาม ตารางวานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สุขุมวิท หกสิบหก นะครับ แยก
สิบเก้าขีดสิบสองขีดหนึ่งค่ะ
แยก สิบเก้าขีดสิบสองขีดหนึ่งนะครับ ออกไปทางนี้ครับ จะเป็นถนนพัฒนาการนะครับ อ่า ส่วนไปทางนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย ตรงไปปุ๊บเนี่ยสามแยกข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงเสาไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยจะเป็นถนนศรีนครินทร์ แต่ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะออกไปทางอ่อนนุชนะครับ
ค่ะ
สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แปลงนี้ครับ หน้ากว้างที่ติดถนนนะครับ ประมาณ สี่สิบสี่ เมตรนะครับ ที่ล้อมรั้วตรงนี้ที่เห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถมสูงระดับถนนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ สี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหลบรถก่อน แปลงนี้สวยครับ ทะลุออกได้ทั้งสามด้าน จริงๆเหมาะมากครับ ตรงนี้เป็นผังสีเหลือง สามารถมาทำพวกโกดังก็ได้นะ เพราะว่านิดเดียวเองครับ ทะลุออกตรงศรีนครินทร์เนี่ย ตรงนี้นิดเดียวเอง แล้วก็เป็นถนนเลนใหญ่แล้ว ตรงนี้อาจจะถนนประมาณ ห้าถึงหก เมตรก็จริงครับ แต่ว่านิดเดียวก็ทะลุไปออกเลนใหญ่แล้ว หรือใครอยากจะเช่าทำเป็นเหมือนร้านอาหาร หรือจะทำเป็นเขาเรียกว่าสนามฟุตซอลหรือสนามแบดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะครับ เรายินดีรับทุกข้อเสนอนะครับ หากว่าท่านใดนะครับ สนใจที่จะเช่าแปลงนี้จริงๆนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลย เดี๋ยวเราจะไปนำเสนอท่านเจ้าของที่ดินแปลงนี้ให้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากฝากขายทรัพย์กับเรานะครับ หรืออยากฝากทำเช่าแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมีป้ายกองโจรติดตลอดแนวให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลงสื่อโฆษณานะครับพรีเมียมมากกว่า สิบ เว็บนะครับอ่าแล้วเราก็ยังมีพวกเขาเรียกว่า run ad โฆษณา แล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นมุมสูงมุมกว้างของตำแหน่งแปลงที่ดินแปลงนี้ จะได้คิดต่อยอดเป็นไอเดียของท่านได้นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ อยากจะจำนองหรือขายฝากนะครับ เราก็ยินดีดูแลนะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือมุมบนขวามือนะครับ ขอบคุณมากนะครับ